สวัสดีทุกคนนะจ๊ะ วานให้ป๊าป๊าเราช่วยผสมดิน ผสม มันมีวัสดุปลูกเหลือไง นานแล้วด้วย ทั้งแกลบทั้ง แกลบขาวแกลบดำ นี่ก็เลยให้ป๊าป๊ามาช่วย อีกถุงนึงป๊า ดีนะ ยังมีป๊าป๊าเราช่วยมั่ง แต่อนาคตข้างหน้าถ้าแก่เฒ่าชราลงไปทั้งทั้งคู่คงไม่ทำแล้ว นอนกินอย่างเดียว <laughs> นอนนอนนอนกินอย่างเดียวตาป้อนยายยายป้อนตา <laughs> อยู่อย่างนี้แหละ โอเคป้าผสมเลย เอาพลั่วผสมเลย เห็นพลั่วไหมเออผสมผสมให้หน่อย อืม อาจจะมืดๆหน่อย เพราะเราก็ถ่ายในช่วงเช้าๆนี่แหละ คลุกเคล้าให้เข้ากัน ปุ๋ยคอกเอ้ยป้าลืมปุ๋ยคอกกันเนี่ย อ่ะ
ใครลืม
ต้อมลืม อ่ะป้าผสม ปุ๋ยคอกก็หมดแล้วเทไปให้หมดเลยอ่ะ นั่นแหละ ถ้าใครจะทำแบบนี้ก็อย่างละครึ่งนะ อัตราส่วนอย่างละครึ่ง ปุ๋ยคอก ครึ่งหนึ่ง แบบหนึ่งส่วนหนึ่งส่วนหนึ่งส่วนรู้จักป่ะหนึ่งส่วน ถ้าเป็นถุงก็เอาครึ่งถุงแกลบดำครึ่งถุงแกลบดิบครึ่งถุง ดินถุงก็ประมาณสักห้าถุง มะพร้าวสับ ถุงใหญ่ถุงเล็กก็แล้วแต่สัดส่วนไม่มีสูตรตายตัว เอาอย่างละหนึ่งส่วน อืม ป๊าป๊าเรากำลังออกกำลังกาย เดี๋ยวเราก็จะเก็บนู่นเก็บนี่ทำนู่นทำนี่แต่ผสมดินเก็บไว้ก่อน เดี๋ยวเราก็จะ ผสมใส่กระมังใหญ่ๆก่อน กระมังใหญ่ๆเอาไปไว้ตรงไหน อ๋อเดี๋ยวก่อน พืชผักเราเขียวดีไหม ยังไม่ได้เก็บยังไม่ได้เก็บ นี่ไงกระมังใหญ่ๆอึ๊บ เดี๋ยวเราก็จะมาตักใส่นี่ เก็บไว้ อย่าพึ่งเดี๋ยวให้ป๊าป๊าเรา ผสมผสมเยอะๆเดี๋ยวเราตักใส่เอง อืม มีป๊าป๊าช่วย ค่อยยังชั่วหน่อย สองตายายช่วยกันทำไป ชีวิตไม่สิ้นต้องดิ้นกันไป ความแก่เฒ่าชราก็มาเยือนทุกปีทุกปีทุกปีแล้ว ทำได้แค่ให้ร่างกายมันแข็งแรงเสร็จแล้วเหรอขอบคุณค่ะ